Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกานี่วัยรุ่นดูไบนี่วัยรุ่นชาวไทยที่เกิดกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะฮะท่านผู้ชมเรามีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC เลยลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปผมทำสอนลงไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะส่วนใครที่การเติมเกมนี้นะไปเติมได้ที่เว็บ Richman Shop นะส่วนพี่รับเติม VPN UU Booster นั่นเองนะท่านผู้ชมมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะเราจะมา PVP จักหน่อยล่ะแกน วันนี้วันอะไรวะวันศุกร์โอเค คนดูเดี๋ยวผมจะมาทำภารกิจสักหน่อยนะครับเช้าๆอย่างนี้นะครับคนจีนยังไม่ตื่นดีนะฮะ บ้าแก ผมบอกเลยว่าผมจะมาสอยให้หมดเลยแหละพวกบอสเนี่ย <coughs> เอาเว้ยเอาเว้ย อ้าว เหมือนจะเจอคนนั้นนะ บ้ากันยังไง ชี้หายแล้ว คนดูผมเจอคนมา ชี้หายแล้วอย่า สวยครับนี่ ก็ชงสวยโจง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 สวย โป๊ะปะโป๊ะปะ เฮ้ยโห มันหลบได้ยังไงวะมุมนั้นน่ะคนดูเมื่อกี้ ผมอุตส่าห์จัดชุดใหญ่ให้มันนั่นน่ะ บ้าเอ้ยโอ้โห เอ้ย โอ้ยเอากดไม่ติดคนดูเกม What the heck What โอ้โหโอ้โห กดไม่ติดได้ยังไงวะคนดูนะ เอ้ยอะไรวะน่ะ โอ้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  คิงพี่ เจอโซโลซับแรกเลย โอ้โหแตก อะไรวะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เรียบร้อยคนดู มาใหม่ดีครับน้อง สวยครับ สวยครับนั่นแหละ สวยทีตีไปก่อน โอ้โห มันโดนได้ไงวะมุมนั้นน่ะคนดูเมื่อกี้ บ้ากันอย่าเร็ว คนดูผมโดนชุดใหญ่ว่ะ สวย ฮะ อะไรอ่ะคนดู โอ้ย ปึ๊บ สวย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  เฮ้ย นี่นี่นี่สวย เหลาดิ โจเจ๊โจจ้าโจ นี่ สวยครับ โอ้ยอะไรอะคนดู skill อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย
もう十分訓練したぞ。
โอ้โห
決まりなく戦っても消耗するだけだ。
<laughs> เจอสองรอบสามรอบเนาะ โอ้โหซันทูริวซะด้วย เอาอะ ชุดดำใน cutscene ใหม่นะนี่ โอ้โห มันเป็น skin มันนะท่านผู้ชม skin มัน skin ชุดดำนะครับ มาดิ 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 โอเค อันนี้แม่งกับการจะเก็บไปตั้งนานเลยนะเนี่ย สวยครับงั้นแหละ เอาดิ วู้ฮู้ มาดิก็มาดิพี่ก็มีคือกันไอ้น้อง ของแรงซะด้วยสวย นี่ดินี่ดิ นี่ดิ นี่ สวยครับโบบาโบอะไรโหลไอ้หนุ่ม อุ้ย นี่โหเกือบไปแล้วนะคนดูเมื่อกี้นี่มันกดทันมันกดทัน อ๋อสอบสับทีละจึกสับทีละจึกซะด้วย ได้เดี๋ยวก็รู้
勝負は預けよう。
อะไรหรอหาฟรีอะไรหรอหาฟรี สวยนั่นแหละ ไป ฮือเย้เลย <laughs> ไม่รู้ซะแล้วฤทธิ์ของหนวดขาว <coughs> บอกเลยครึ่งหลอดพี่ก็ไหว ถ้าให้ได้เปิดก่อนครึ่งหลอดพี่ก็ไหวน้อง ย่า ย่า ย่าเหออู้ สวยนั่นแหละโชช้าโช อือ <laughs> สวย นี่ เอาดิ สวยวิ ว้า โอ้ยคนดูมันกะจะเอาชุดเดียวผมจอดเลยมันกลัวแพ้คนดู <laughs> ถ้าผมได้คอมโบชุดเมื่อกี้นี้เสร็จนะผมไม่พลาดนะคนดูแตกหมดแค่นั้นแหละ พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยโทษทีครับพี่ เผลอประมาทนะครับอย่าประมาทหนวดขาวพี่นายน้อง แต่ท้ายนี่พี่เก็บหมดนะพี่บอกเลย ตื้อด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 ื้อจะตื้อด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 ื้อจะ อ้าวมันจะแก้มือเว้ยมันจะแก้มือ อ้าวมันออกมากดไม่ทันมันกล้าจะแก้มือกับผมคนดูนะ ถ้าได้เจอกันอีกทีนี่แตก แตกแน่ ของแข็งนี่ของแข็ง มาเด้มาเด้หยอสวย สวยสวย ปึ๊บปึ๊บ นี่ปั่นสล็อตเลยครับคนดู อย่าขะชง โจโจ สวยเป่าไฟกันครับ โดนนี่แน่สวย เรียบร้อยครับ EK First ย่า สวย ปล่อยไฟครับคนดู สวย โดนเฮ้เฮ้โหดจัด <laughs> ไอ้น้องผมกดคลิกซ้ายไม่ค่อยติดวะเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ขาชงนี่เรียบร้อย ย่า หมุนครับจ่อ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  ฟึบฟึบ โคตรโหดคนดู คิงเรา เฉือนเลยครับสวย นี่ เฮ้ย ย่อ ฟับฟับสวยสวย โทษทีกับน้องโซโล ดี สวยครับ เอาเว้ยเอาเว้ย สวย เว้ยมันเป็นอะไรกับพี่ตั้งหนาคนดูไอ้ skill นี่ นี่ปล่อยระเบิดลงเลยนี่ สวย หัวจัดหัวจัด เอาลงยากอยู่ เอ้ย PK First นี่นี่โดนโดน ย่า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  ยิงระเบิดทิ้งระเบิดครับคนดูสวย โดน โอ้ย โอ้ย สวยนี่ เอากดไม่ติดคนดู skill มันทำเมาส์มาเล็กเกิน BlueStacks ทำไมมันไม่ปรับไม่ให้ปรับเมาส์ได้เหมือนแอปอื่นสักที ปั๊บผู้พัฒนาแม่งจัด เอื้อ PK เฟิร์สไปไหนล่ะ เรียบร้อย ยูฮู Take it easy boy เอาอะอย่านะจ๊ะหนู ไปไต่แรงได้นะนี่คนดูผมบอกเลย ถ้าแบบเช้ามืดอย่างนี้ไม่น่าจะมีคนโหดนะคิดว่า ไว้เก็บ2เรียบร้อยฮะ เย้ปรีเคเฟิร์สอาโคกาน่าอาลาเกตาเดอร์นั่นไปกดต่อครับ ยูฮู take it easy ไปฮะ โอ้โหย คนดูผมเจอ ซันจิวินสโมก ซันจิโนตรึงนะเนี่ย ที่หายแล้วคนดู นี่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  สวย อีเคเฟิร์ดบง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  สวย สวยครับ ฟิว นี่เคเฟิร์ดเลยดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหมันติบนฟ้าคนดูผมไม่สามารถแบบหล่นลงพื้นได้เลยอ่ะ โหดจัดโหดจัด เอาดิเอาดิ โดนครับสวยนี่สวยสวยโดน ขาดุงทิวสวยครับ เฮ้ยผมกด skill ไม่ติดว่ะเฮ้ย มัน ping เนี่ย ping แล้วผมกดไม่ได้เนี่ยคนดู กดช้ากับมันหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแรงเกินนะไม่ยอมแปลงร่างเลยนะไอ้นี่ นี่เรียบร้อยอย่างนั้นแหละ เฮ้ย นี่สวย โดนโดน เฮ้ยกะจะใช้ skill ซะหน่อย <laughs> มาดิมาดิ ย่อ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 สวย โอ้โหโอ้โห ทุบก่อนคนดู โอ้มันกาดจบเกมอ่ะคนดู มันเอาจบเกมเลยอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย เป็นงานอยู่ในนี่ สวย โดนดิช็อตนี้ โทษทีครับพี่ โอ้ฟ้าโอ้ Yeah come on boy โอ้ยกำลังจะผ่าคนดูเรียบร้อยโดนชุดนี้นี่แน่สวยครับ สวย เป็นไงล่ะ <laughs> หายเกือบหมดเลยเลือดมึงอะ เฮ้ยโอ้โห โอ้กำลังจะแบบผมกะจะแบบฟันนะมันจะทุบลงมานะเมื่อกี้นี้ อ้าวเรื่องจัดไอ้หนุ่มนี่ เฮ้ยมันเป็นงานคนดูต้องใจเย็นๆนะครับ นี่เรียบร้อย <laughs> มันง่ายเกินไปนะพี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่านี่เนโกะต้องระวังให้ดีนะครับคนดูตัวเนี้ยอย่าเสียรูมัน นี่แน่ เอาดิ ปิ้วสวยครับเรียบร้อยอย่างนั้นแหละ ยื้อ skill ยื้อเฉย ย่อ สวย นี่แหละสวยเฮ้ยดิ อีพรีเคเฟอร์นี่ นี่โหคนดูอ้าวไม่ยอมตี โดนนี่อย่างนั้นน่ะ โดนนี่อย่างนั้นน่ะ โอ้โห skill อะไรวะน่ะ อะไรเหรอพี่โทษทีผมมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> ลืมไปเลยแม่ ลืมเลยไปเลยแม่ yes yes แค่ขี้มูกทำไม <laughs> กลับบ้านลงไปไอ้เจ๊กกินเต้าหู้ ขากถุยขากถุย <laughs> นึกว่าจะโหดนะคนดูนะไม่ไหวเลยนะครับคนดูผมนึกว่าจะโหดกว่านี้ แบบเทียบผมไม่ได้สักแอร์เลยนะเนี่ยอันเนี้ย เจอผมตุยเย่ตุยเย่อย่างเดียวเลย ไปกันต่อคนดูกดต่อดีไหมมากดต่อก็ได้นะ เดี๋ยวผมดูภารกิจรายวันก่อนนะครับ ไหนว่าอยู่ไหนว่าสมองเบลอนิดหน่อยคนดู ปึ๊บ Yeah come on boy ภารกิจรายวัน โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะสำหรับตัว คิงภัยพิบัติแห่งอัคคีภัยนะท่านผู้ชมนะมือขวาไคโดนั่นเองนะครับคนดูไปโหลดมาเล่นได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูวู้